ศาสตร์จังหวัดนะครับในการขับเคลื่อนหรือข้ออะไรก็ตามที่ทางภาครัฐเนี่ยอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับทางคือสิ่งสำคัญของการที่เรารวมกันเป็นสภาอุตสาหกรรม แล้วก็เป็นความคิดแรกๆของผู้ก่อตั้งนะประเทศไทยเล็งเห็นว่า สภาจังหวัดนะครับมีบทบาทแล้วก็มีความสำคัญไม่ด้อยไปกว่าสภาจังหวัดอื่นๆ
นะครับถ้าเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจเนี่ย ก็จะบอกว่าคุณเลี้ยงหมูเป็นไหมอ่ะ เลี้ยงยังไงให้ไม่ตายประสิทธิภาพยังไงให้มันสูงที่สุดให้มันโตดีกินอาหารดีต้นทุนต่ำที่สุดเราถึงจะแข่งขันได้
คือการเลี้ยงแบบนี้ใช่ไหมคะ
ครับนั่นคือ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วผมว่าขอนแก่นแล้วก็ลูกค้าก็เริ่มมีการเปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ
นะครับ ความสะดวกมากขึ้นความ
จัดหาวัคซีนซิโนฟาร์ม
อืม
ให้กับสมาชิกของเรานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยตื่นเต้นกันมากแล้วก็สี่ สี่ห้าปีที่แล้วเนี่ยในช่วงปี สองพันยี่สิบ
ค่ะ
สองพันยี่สิบ เนี่ยทุกท่านจำได้ โควิด โควิด สิบเก้า ให้ความช่วยเหลือ นะครับ จากนโยบายต่างๆที่เราพูดไปสี่โกเมื่อสักครู่
ครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันนี้นะครับเราก็เพื่อที่จะ ทำให้ SME ในจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมีความเข้มแข็งนะครับมีความก้าวหน้านะครับโดยที่การที่กลับเข้ามาสมัครเป็นสมาชิกของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดหนองบัวลำภูแล้วเนี่ยก็จะมีการเรื่องของการพัฒนาเรื่องของเงินทุนเรื่องของนวัตกรรมนะครับต่างๆนะครับที่ทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคอยเป็น backup เราอยู่ครับผม การจัดการวันนี้นะครับเป็นการจัดงานเปิดกล่องของขวัญนะครับคือก็คือเป็นงานที่เราจัดจากทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยมาร่วมกับสภาจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับในการจัดให้แก่ สวัสดิ สิทธิพิเศษนะครับมอบให้แก่สมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงินนะครับไม่ว่าเรื่องเกี่ยวกับ innovation นะครับก็วันนี้ก็ได้รับการตอบรับจาก นะครับผู้เข้าชมและเราก็ได้สมาชิกเพิ่มนะครับซึ่งจะต่อยอดต่อไปนะครับในเรื่องของการที่จะผลักดันในเรื่องของให้ SME ไทยนะครับมีความ เข้มแข็งและก็มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องครับ เอ่อถ้าถามถึงสภาพ นะครับของอุตสาหกรรมในจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับตอนนี้ เราก็ยังยังต่อยอดไปได้นะครับแต่คงจะต้องมาเพิ่มในเรื่องของการสร้าง เกษตรนะครับให้เกิดมูลค่าเพิ่มแล้วก็เรื่องของผ้าที่ทำให้เกิด คุณค่าในเรื่องของการออกแบบนะครับเพื่อนำไปสู่นะครับตลาดที่เป็นตลาดของต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้นะครับ วิกฤตเราก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าแรงนะครับที่อาจจะมีแนวโน้มที่ปรับขึ้นรวมไปถึงวิกฤตในเรื่องของแรงงานนะครับที่หาได้ยากขึ้นครับ